ถนนที่พุ่งเข้าสู่วังปะโท่ ยังคงสงบเงียบงดงาม มีนกหากินอยู่ ในทุ่งหญ้าเบื้องหน้า เป็นสายน้ำและทิวเขา ทุกชีวิตสงบนิ่ง ต้นไม้ ยืนเฉยๆ ราวกับ ชีวิตในยามเช้าเริ่มขึ้น อย่างสงบเงียบ ใต้ร่มไม้ สายน้ำ เสียงนกเริ่มร้อง มีสัตว์ป่ากู่ก้องมาจากเขาเบื้องหลัง อาบน้ำกลางแจ้งและอาบป่าในเวลาเดียวกัน แม้จะดีแค่ไหน แต่ไร้ผู้ใช้บริการ ขนานและโค้งไป ออกสู่ลานกางเต็นท์เบื้องหน้า ยามเช้าที่วังปะโถ ไอหมอกพลิ้วไหล เลื่อมาตามผิวน้ำ ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆ ลมแรงจนกระทั่งสมอกระเด็นขนาดนี้ ปลายชิดตีเอาหัว แต่รู้สึกมีอยู่คนหนึ่งเขาสบายที่สุดอยู่หลังเต็นท์หลบลม หลังจากได้สติเห็นสุนัขนอนอยู่หลังเต็นท์แล้วสบายเรากลับทิศมานอนหลังเต็นท์แล้วคราวนี้ลมจะแรงเท่าไหน ไม่มีปัญหาชิลที่สุดเพราะไม่ต้านลม แต่นั่งไปตามลมอยู่แล้วค่ะวิวพระอาทิตย์ตกวังปะโถ ห้วยเขย่งอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี แสงอาทิตย์กำลังลาลับขอบฟ้า มีสองหนุ่มสาวมานั่งชมวิวพระอาทิตย์ตก ที่ดูแล้วแสนโรแมนติก สายน้ำสงบนิ่ง มีระลอกคลื่นพลิ้วไหวเล็กๆ สายลมเอื่อยๆ บางครั้งสายลมที่นี่พัดแรง พระอาทิตย์ใกล้ลับเหลี่ยมเขาลงไปแล้ว กับบรรยากาศที่แสนโรแมนติกของคู่รักหนุ่มสาว นั่งชมวิวพระอาทิตย์ตก ลับเหลี่ยมเขา ทอดเงาผ่านแพกลางน้ำของชาวบ้าน ช่างสะท้อนถึงอารมณ์ความโรแมนติกของคู่รัก ที่นั่งอิงแอบ ดูพระอาทิตย์ค่อยๆลาลับขอบฟ้า